หุ้นคอมพิวเตอร์ควอนตัม สอง ตัวที่อาจเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิต การปฏิวัติการคำนวณด้วยควอนตัมกำลังเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เรารู้จักคอมพิวเตอร์ควอนตัมใช้หลักการของกลศาสตร์ควอนตัมในการคำนวณที่เกินขีดความสามารถของคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้มีศักยภาพที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆ ได้หลากหลายรวมถึงการแพทย์วิทยาศาสตร์วัสดุและปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเน้นย้ำประเด็นนี้รายงานการวิจัยล่าสุดของ McKinsey Co คาดการณ์ว่าการประมวลผลด้วยควอนตัมอาจสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบห้า เช่นเดียวกับการเติบโตของอินเทอร์เน็ตที่สร้างบริษัทยักษ์ใหญ่เช่น Amazon และ Google การประมวลผลด้วยควอนตัมอาจก่อให้เกิดบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ ซึ่งมอบศักยภาพในการสร้างผลกำไรมหาศาลให้กับนักลงทุนในช่วงเริ่มต้นลองจินตนาการถึงอนาคตที่มียาที่ปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคลวัสดุที่ปฏิวัติวงการและปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยการประมวลผลด้วยควอนตัม มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นคอมพิวเตอร์ควอนตัม สอง ตัวที่อาจเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิตสำหรับผู้ถือหุ้นรายแรก IonQ ไอ โอ เอ็น คิว ลบ หกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำที่มีศักยภาพในการนำการคำนวณแบบควอนตัมไปใช้ในเชิงพาณิชย์ โดยใช้แนวทางเทคโนโลยีไอออนที่กักขังไว้ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งควอนตัมแบบซูเปอร์คอนดักเตอร์ทั่วไปสถาปัตยกรรม IonQ ทำงานที่อุณหภูมิห้อง และแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อคิวบิตต่อที่แข็งแกร่งโดยระบบ Forte ของบริษัทส่งมอบคิวบิตอัลกอริทึม สามสิบหก ตัวด้วยความแม่นยำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบด้านประสิทธิภาพที่สำคัญที่อาจแปลงเป็นคูน้ำการแข่งขันที่น่าเกรงขามได้เมื่อเทคโนโลยีนี้พัฒนาไปจนสมบูรณ์ ในขณะที่บริษัทคอมพิวเตอร์ควอนตัมบางแห่งมุ่งเน้นที่จำนวนคิวบิตทางกายภาพ IonQ ใช้คิวบิตอัลกอริทึมเพื่อแสดงพลังการประมวลผลที่พร้อมใช้งานหลังจากคำนึงถึงการแก้ไขข้อผิดพลาดและปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของอัลกอริทึมแล้วเมตริกนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้มีการวัดที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเกี่ยวกับความสามารถของคอมพิวเตอร์ควอนตัมในการแก้ปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง นอกเหนือจากเทคโนโลยีหลักแล้วการดำเนินการของ IonQ ยังโดดเด่นอีกด้วยบริษัทสามารถเอาชนะแผนงานที่ท้าทายได้อย่างต่อเนื่องได้รับสัญญามูลค่า ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐกับ Air Force Research Lab และสร้างความร่วมมือกับบริษัทชั้นนำเช่นยักษ์ใหญ่ด้านเภสัชกรรมอย่าง AstraZeneca และผู้นำด้านซอฟต์แวร์จำลองวิศวกรรมอย่าง Ansys แม้ว่าหุ้นคอมพิวเตอร์ควอนตัมจะขึ้นชื่อเรื่องการเก็งกำไรการเปิดโรงงานผลิตและสถาปัตยกรรมมัลติคอร์แบบโมดูลาร์ของ IonQ เป็นเส้นทางที่อาจขยายตัวได้ชี้ให้เห็นว่าบริษัทมีโอกาสน่าเชื่อถือในการครอบครองส่วนแบ่งที่สำคัญในตลาดคอมพิวเตอร์ควอนตัมอันกว้างใหญ่และอาจไม่มีใครเทียบได้ Rigetti Computing อาร์ จี ที ไอ ลบ สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้แนวทางเฉพาะในการประมวลผลควอนตัมโดยเน้นที่เทคโนโลยีตัวนำยิ่งยวดและการบูรณาการแนวตั้งซึ่งแตกต่างจากระบบไอออนที่กักขังไว้ที่อุณหภูมิห้องสถาปัตยกรรมของ Rigetti ใช้ประโยชน์จากกระบวนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ได้รับการยอมรับในโรงหล่อควอนตัมแฟบหนึ่งของบริษัทซึ่งอาจทำให้ได้เปรียบในด้านการปรับขนาดและความเร็วเกตในปีต่อๆไป แม้ว่าจำนวนคิวบิตจะเป็นตัวชี้วัดความก้าวหน้าตัวหนึ่งแต่ Rigetti เน้นย้ำถึงความเที่ยงตรงของเกตเป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพที่สำคัญระบบ เอ เอ็น เค เอ เอ สาม ล่าสุดของบริษัทบรรลุความเที่ยงตรงของเกต ไอ เอส ดับเบิลยู เอ พี เฉลี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และความเที่ยงตรงของเกต เอฟ ซิม เฉลี่ย เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำคัญที่สะท้อนถึงความสามารถของระบบในการดำเนินการควอนตัมที่เชื่อถือได้พร้อมข้อผิดพลาดน้อยที่สุด ซึ่งจำเป็นสำหรับการใช้งานจริง นอกเหนือจากพื้นฐานทางเทคนิคแล้วการดำเนินการของ Rigetti ยังแสดงให้เห็นถึงการวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์อีกด้วยบริษัทได้รักษาบทบาทของตนเองในฐานะผู้จัดหาฮาร์ดแวร์ควอนตัมให้กับศูนย์คอมพิวเตอร์ควอนตัมแห่งชาติของสหราชอาณาจักรสร้างความร่วมมือกับผู้นำทางการเงินเช่น เอช เอส บี ซี และ Standard Chartered Bank และรักษาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับห้องปฏิบัติการวิจัยกองทัพอากาศและศูนย์ คิว เอ็ม เอส ของ Fermilab แม้ว่าการประมวลผลแบบควอนตัมจะเป็นสาขาใหม่ที่มีอุปสรรคทางเทคโนโลยีมากมายเช่นการรักษาความสอดคล้องของคิวบิตแนวทางแบบเต็มสแต็กและสถาปัตยกรรมมัลติชิปที่เป็นนวัตกรรมของ Rigetti รวมกับตัวเลือกการใช้งานที่ยืดหยุ่นผ่านแพลตฟอร์มคลาวด์หลักและบริการคลาวด์ คิว ซี Direct แสดงให้เห็นว่าบริษัทอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการแข่งขันในภูมิทัศน์การประมวลผลแบบควอนตัมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่การประมวลผลด้วยควอนตัมก้าวหน้าจากห้องทดลองวิจัยไปสู่ความเป็นจริงในเชิงพาณิชย์ IonQ และ Rigetti แสดงให้เห็นถึงเส้นทางเทคโนโลยีที่มีศักยภาพที่จะทำให้การประมวลผลด้วยควอนตัมเป็นโอกาสการลงทุนเพียงครั้งเดียวในชีวิต บริษัททั้งสองผสมผสานสถาปัตยกรรมนวัตกรรมเข้ากับความร่วมมือเชิงกลยุทธ์และกลยุทธ์การนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ที่ชัดเจนซึ่งอาจเป็นเส้นทางสู่การครอบครองส่วนแบ่งการตลาด แม้ว่าเทคโนโลยีดังกล่าวจะยังคงมีการคาดเดาสูงและเผชิญกับอุปสรรคทางเทคนิคที่สำคัญแต่บริษัทต่างๆที่ขยายระบบของตนได้สำเร็จในขณะที่ยังคงประสิทธิภาพสูงอาจสร้างผลตอบแทนที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อผู้นำด้านควอนตัมที่มีศักยภาพเหล่านี้ปรากฏขึ้นนักลงทุนจะต้องติดตามความคืบหน้าทางเทคนิคแรงผลักดันของพันธมิตรและการดำเนินการตามแผนงานที่ได้ระบุไว้